หวานหวานเย็นๆแบบไทยๆนะครับ ในอดีตนะฮะเวลาที่ใครมาบ้านเราเขาก็เสิร์ฟน้ำลอยดอกไม้เนี่ยเป็นน้ำดื่มที่ประจำบ้านเลยก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะเอาน้ำลอยดอกมะลิมาทำเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ซึ่งน้ำเชื่อมตัวนี้ก็จะนำไปแปรรูปเป็นน้ำเชื่อมน้ำกะทิอีกทีหนึ่งนะครับ และสำหรับเมนูหวานเย็นเมนูนี้เป็นเมนูหวานเย็นแบบไทยๆครับ ผมจะทำหวานเย็นลอดช่องสิงคโปร์ครับอ่ะก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำเชื่อมกันก่อนดีกว่าครับ ตัวน้ำเชื่อมของผมเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำตาลซึ่งตวงไว้แล้วนะฮะสำหรับตัวน้ำลอยดอกมะลินะครับจะใช้ทั้งหมด 2 ถ้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกรองลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับ หลังจากนั้นนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ เราก็จะใส่เนี่ยฮะใบเตยหอมนะครับ ล้างให้สะอาดผูกเป็นปมไว้นะฮะแล้วก็ใส่ลงไปด้วยครับ เปิดความร้อนได้เลยครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะวันนี้พลออกมาทำขนมนอกสถานที่นะครับ เวลาที่เราไปข้างนอกเนี่ยครับเตาประเภทนี้เตา induction นะครับก็พกพาได้สะดวกไม่ต้องมีตัวไฟไม่อันตรายนะครับ แต่เราต้องระวังนะครับเรื่องภาชนะที่เราจะใช้ไม่ใช่ภาชนะทุกรุ่นที่จะสามารถใช้กับเตา induction ได้แต่หม้อตัวนี้ฮะที่ผมใช้เป็นหม้อสเตนเลสเอาละครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคนเล็กน้อยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับ ตอนนี้น้ำตาลแล้วก็เกลือไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะที่สำคัญเขามีลักษณะที่ใสดีนะครับ หลังจากน้ำเชื่อมของเราใสเนี่ยครับผมจะลดไฟลงนะฮะ แล้วก็เคี่ยวต่อประมาณ 3 นาทีครับ หลังจาก 3 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะใส่กะทิลงไปครับ พอเราใส่กะทินะครับ คนให้พอเข้ากัน เท่านั้นละครับ ผมยกออกจากความร้อนเลย เราจะไม่ต้มกะทินานนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะแตกนะฮะ นำใบเตยออกครับ และเพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมจะกรองเล็กน้อยครับ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเศษอะไรอยู่ในนั้นครับ และสำหรับ หวานเย็นลอดช่องสิงคโปร์นะครับแม่ จะมาเป็นหวานเย็นได้ยังไง ก็ต้องมีอะไรที่เย็นๆสดชื่นเป็นน้ำแข็งใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะไม่ใช้น้ำแข็งนะครับ แต่ผมจะใช้น้ำเชื่อมน้ำกะทินี่แหละครับ ที่จะเอามาทำเป็นน้ำแข็งครับ ใส่ลงไปในพิมพ์ แล้วก็นำไปแช่เย็นให้แข็งดีครับ ในการทำตัวลอดช่องนะครับ เราจะใช้แป้งมันสำปะหลังนะครับ สีเขียวนะครับได้มาจากน้ำใบเตยคั้นข้นๆนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะฮะ ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น นี่แหละครับ น้ำเดือดครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ เราใส่ลงไปในตัวแป้งครับ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันอย่างรวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้แป้งมันสำปะหลังนิดนึงนะฮะเป็นแป้งนวลนะครับเพื่อที่เรามั่นใจว่าแป้งของเราจะไม่ติดนะครับ ครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาตัดให้เขาเป็นเส้นนะครับ ลงทีละครึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าน้ำพลเดือดแล้วครับ ลงไปเลยครับ คนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะติดกันนะฮะเราเตรียมน้ำเย็นจัดไว้นะครับ เห็นไหมครับสีของเขาจะใสขึ้นเองนะครับ สุดท้ายนะครับน้ำแข็งของเรา ใส่ถ้วยใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำแข็งเขาละลายนิดนึงเราก็ดูดได้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นฮะ ขนุนนิดนึง หวานหวานเย็นๆที่สำคัญนะครับง่ายๆด้วยครับและนี่ก็คือความหวานความเย็นในรูปแบบที่มีรสชาติไทยๆนะครับกับหวานเย็นลอดช่องสิงคโปร์ครับ